ผมชื่ออำไพนามสกุลบุญรอดนะครับ ก็เป็นรองประธานกรรมการอนุรักษ์หนังใหญ่วัดบ้านดอน เราก็มีการฝึกเด็กมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็รุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ปัจจุบันในการฝึกของเราเนี่ย อย่างการฝึกเชิดอะไรพวกนี้ เราก็จะมีเด็กๆที่โตแล้วเนี่ย ซึ่งเข้ามาตั้งแต่อายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ ให้เขาเป็นฝึกน้องๆนะ ปัจจุบันนี้เราดำเนินการแบบนั้นจันทร์พุธศุกร์เราก็จะมีการ ฝึกเด็ก เด็กที่มาเนี่ยก็คือเด็กใกล้ๆ เด็กที่สามารถได้หรือไม่ก็พ่อแม่มาส่งระยะทางไม่ไกลนะ